ป่าบอนเลยนะครับ อ่า บอนกระดาษนะครับ ที่ อ่าตอนนี้กำลังนิยมกันอยู่แล้วนะครับ ก็ เราจะขึ้นไปแล้วนะครับ เราเห็นบอนแล้วนะครับ ตอนนี้ เยอะเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับน้ำตกเพียงดินนะครับ ที่ คุณหมิงอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ อ่า อันนี้ทาง ลัดขึ้นมาด้านหลังของน้ำตกนะครับ ตรงนี้ชันมากเลยนะครับอ่าแล้วก็เรามายืนอยู่จุดนี้เราก็จะมองเห็นนะภูเขาที่เป็น หินนะครับ สวยงามเหมือนคุณหมิงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ทางเส้นนี้ชันมากนะครับ อ่า โอ้ นี่นะครับ ทางชันมากเลยครับตรงนี้นะครับ ผมใส่ เกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับนี่นะครับชันมากนะครับขึ้นเกียร์สองนี่ไม่ได้เลยนะครับรถ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่นะครับที่น้ำตกแล้วนะครับน้ำตกเพียงดินนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ อันนี้ก็คือบอนกระดาษที่เราตามหานะครับ อ่าจะเห็นว่านะครับ แถวนี้เยอะมากนะครับเป็นแต่ว่า อ่าที่ กำลังฮิตนะครับติดเทรนกันเกี่ยวกับ ต้นไม้สวยงามอะไรพวกนี้นะครับส่วนมากแล้วจะเป็นไม้ด่างแต่ว่าบอนกระดาษแถวนี้นะครับก็เยอะเยอะแต่ว่าเป็นบอนธรรมดาไม่ไม่ด่างนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเดินชมนะครับเยอะเยอะเลยนะครับ เยอะมากนะครับตรงนี้ก็ก็ก็ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่บนโขดหินนะครับ แล้วก็ทางโน้นนะครับทางโน้น เต็มไปด้วยบอนนะครับทางโน้นนะนะครับ อ่าพอจะมองเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับบอนเยอะมากนะครับแถวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ยังมีต้นไม้ กล้วยนะครับกล้วยป่านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่กล้วยป่านะครับตอนนี้ออก ออกปีออกเครือแล้วนะครับ ออกผลแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมดูว่า ลองดูที่ว่านะครับ เยอะขนาดนี้มันจะมี บอนกระดาษด่างที่เขานิยมกันหรือไม่นะครับนะครับ ไปเราไปเดินชมกันครับ อันนี้นะครับต้นนี้ขึ้นอยู่บนโขดหินนะครับ นี่นะครับนี่เยอะเลยนะครับ ก้านเขียวนะครับก้านเขียว แล้วก็ จะมีอยู่หลาย หลายต้นด้วยกันนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าบอนดูแล้วก็สวยนะครับดูแล้วก็สวยงามนะครับ ถึงจะไม่ด่างก็สวยนะครับโดยธรรมชาตินะครับ อุดม ไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะก็ทำให้บอนนี่สวยมากเลยครับนี่นะครับใบใหญ่มากนะครับ นี่ นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อนะครับ ไป นี่ครับน้ำตกครับ น้ำเยอะเลยนะครับหลังจากที่ฝนตกมานะครับช่วงนี้นะครับ อ่าตกเกือบทุกวันนะครับ เพื่อนๆเห็นข้างบนตรงนั้นไหมครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนั้นคือบอนหมดแล้วนะครับ เป็นบอนกระดาษหมดเลยนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับนะ อ่า โอ้โห ใบใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ตรงนี้ต้องข้ามน้ำไป อันนี้ก็บอนนะครับนี่ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ สวยนะครับ อันนี้ก็ ใบใหญ่แล้วครับ ดูครับ อ่าดูต้นนี้โอ้ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก อ่า ใหญ่มากเลยนะครับ ผมว่าถ้าเอาไปปลูกก็คงจะสวยนะต้นนั้นสวยเลยครับ อยู่ตรงนั้นนะครับต้นนั้น โอ้โหใบใหญ่มากนะครับ มันจะมีบอนด่างไหมครับแถวนี้นะครับ ผมมาดูข้างล่างนิดนึงครับข้างล่าง โอ้โหครับ นี่ครับ โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้น้ำตกนะครับ ตอนนี้สวยเหลือเกินครับน้ำเยอะมาก ฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พาเพื่อนๆมาดูบอนนะครับที่ กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับอ่า แล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ อากาศเริ่มมืดแล้วนะครับ มืดฝนเหมือนฝนว่าจะตกนะครับตอนนี้ตอนนี้ต้องรีบขึ้นแล้วนะครับเพราะกลัวว่าน้ำน้ำที่รถทะลักมาจะเยอะมากกว่านี้นะครับ อันตรายพอสมควรอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับให้กับช่องครูสอบ ฮันแน่วออนทัวร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ